สวัสดี เหี้ย โอเคกูไม่เล่นแล้วเหี้ย โอเคกูเปลี่ยนเกมแล้วกูไม่ง้อมึงหรอก อีเกมซอมบี้โง่ๆเจ้าของเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนที่รับด้วย บลาบลา ครับแม่ง ไป เอาเหี้ยมาถึงไม่ให้กูทำเหี้ยเลย โอเคโอ้ยเหี้ยเกะกะ โอ๊ยไอ้เหี้ยความเร็วระดับพระเจ้าไอ้เหี้ยเพิ่มแสง ความไวหน้าจอไอ้เหี้ย ความไวหน้าจอเนี่ยมันระดับพระเจ้าชัดๆเหี้ย โง่เงินโง่ ไอ้เหี้ยแม่งหันช้ากูหันช้าชิบหาย โอ้มันก็ช้าไปเพื่อน กูกลัววะ เวลเซล เหี้ยอะไรวะกูรู้แล้วเหี้ยอะไรวะ ว้าวว้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูมีเป็นเพลงอีพีเวได้แล้ววะ ไม่ ประตู เหี้ยอยู่นะ ตัวเล็กเหรอ เอาเลื่อยไปปาดคอมึงเลยเหี้ย เหี้ย โอ้ยทั้งไทยว่าเลิกเรียน อะไรวะ เหี้ย กูไม่เคยกลับมาคืนเคยสัญญาไว้สัญญาเหี้ยเลย นั่นอะไรวะเสียงอะไร ว่าไม่ทัน ว่าไม่ทันเสียงอะไรอะไรวะ นี่สมุด สมุด ว้าว คุกกี้ช็อกโกแลตชิพที่เหลืออยู่ของพวกไอ้สัตว์ทำไม วะ เหี้ยไม่แน่เนี่ยละ ไอ้สัตว์ยังไม่เห็นผีเลยกูตกใจแล้ว โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วแบบนี้เลยเนี่ย โอ้ทีวี ทีวี แม่งทีวีอันเดียวสว่างทั้งบ้านหามเลยแม่ง เอา เหี้ยเลยวะ สงสัยหรือแจ๊คเขาใส่ ซุ้มปฐมพยาบาลเลยโอ้ยเหี้ยแม่งอะ เหี้ยตกใจเสียงฟูดฟูดมึงเนี่ย ไปเหี้ยแม่งอันนี้คืออะไรวะ โอ้โหเป็นส้วมที่แปลกชิบหายเลยส้วมบ้านใครมีเสียงตัวเล็กเต็ดตัวเล็กเต็ดอย่างนี้เมื่อบอกเลยนะเว้ย เสียส้วมนี่ไอ้นี่ เมื่อไหร่มันจะไปดีวะโอ้เขาบุดูงูเลย เดี๋ยว เหี้ยอะไรไม่เข้าใจ เฮ้ยตา โอ้โหเป็นเล่นชักเที่ยวมา มึงมาอีกแล้วมึงไม่ดีอะไรเนี่ย อย่าเบื่อหนู ขวดนี้ดูนะขนลุก เอออย่าใส่เป็นยาทำให้ขนลุก เหี้ย กูเสียวประตูนี่เหี้ยประตูมันอันเนี้ย โอ้ไปละ โอ้ โอ้เลขอะไรได้ โอ้ไม่รู้เหมือนกัน ว่าห้องนี้น่ากลัววะ เดี๋ยวก็นะกลัวทุกห้องเลยวะ โอ้ยมันจะแหกปากสีอะไรเยอะๆอีสีเหี้ย เหี้ยเลยวะ เปิดเพลงไล่ผีเว้ย เปิดเพลงไล่ผี โอ้ปักปักสวัสวะอิสิกะคูลโกติกาก็เลยโลลบาเซบา เหี้ยกูขำเพลงไปใครอีดอก แม่ง โอ้โหแจ๋ ว้ายเหี้ยแม่งยังไม่ไป ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอะไรหรอกูนี่กูโกรธนะเว้ย โอเค โอ้โหกุญแจเจอของใจดิน ว้าวไม่เจอเลย เฮ้ยเหี้ยอยู่ข้างล่าง สปีดรันปุ๊บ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 อยู่ยายยายแบบ แบบโอ้ยเหี้ยฟ้าผ่าโอ้เสียเสียเสียเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเหี้ยกูด่า เก็บเลย อันนี้อะไร รู้สึกอาจจะหายใจแทบไม่ได้เลยมันก็ออกไปสิ แอบมองเธออยู่นะเจ้าเธอเธอไม่รู้บ้างเลยเก็บแม่ง ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูไปทำไม ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินเหี้ยอะไรกูเดินขึ้นมา เสือกเลยเนี่ยเอารัดคอผีแม่งเลย ดูเหมือนว่าภาพวาดของเด็ก โอ้ เป็นการวาดที่มหัศจรรย์มากเลยนะ เหี้ยหมาไอ้สัส โอ้ เหี้ย ข้างล่าง กูว่าไปชั้นนี้ ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยนั่นนี่กลิ่นตัวกู กลิ่นตัวมันหอมเกินไป มันเลยตามลงมานะเว้ย เฮ้ย ชั้นบน ขึ้นไปแม่งเลย ขึ้นเหี้ยอะไร ลงไปสิ มันอยู่ด้านบน โอ้ ฉันจะสปีดรันไปตรงนี้ได้แล้วดิ โอ้ ตา เหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้ ครบแล้ว ครบแล้ว ไปเลย ไอ้เหี้ยแม่งมาชั้นล่างพอดีไอ้เหี้ย เนี่ย มึงหยิบอีไม้เหี้ยเนี่ย แม่งฟาดหน้าผีแหกเลยนะเว้ยเพื่อน เนี่ย มึงหยิบพลั่วเหี้ยเนี่ย ฟาดใส่หัวผี ปึ้ง ไอ้เหี้ยตายโหง กูบอกคำเดียว ฉันต้องการคุณ ทำไมคุณไม่กลับมา เมื่อกี้มึงก็บอกจะสัญญาให้กูไม่กลับมาไม่ใช่เหรอ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ถ้าแผ่นดินที่ มึงก็ขึ้นไปสิอีดอก ผีไม่อยู่กูไปละ ผีไม่อยู่กูไปละ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปจัมป์สแกร์ให้เรียบร้อยกูตายไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ มึงอยู่ไหนวะ เราจะทำ เหี้ย มันจะลงมาแล้ว โอ้ย เหี้ย ทีวีเอาอีกแล้ว แม่ง ผีเหี้ยนี่มาทีไรค่าไฟมาตลอดเลย ไปเลยนะไอ้ดอก ขอดูหน้ามึงครั้งสุดท้ายอะ กูกดผิด เหี้ยอะไร กูกดผิด ไม่นะ ไม่นะ ไม่ เหี้ยอะไรวะ เหี้ย หมา เหี้ยหมา ตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้ โอ้ แม่มด โอ้ โอ้ สองตัวไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ เหี้ยหมา